<laughs> ครับ เอากล้วยเข้าปาก เอากล้วยเข้าปากอีกแล้ว คนเก่ง โอ้โห ตาใสแป๋วเลยเช้าๆ อุ้ย พี่หลง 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 พี่หลงมาจากไหนครับ อื้อหือ พี่หลงทำไมไม่เล่นเพื่อนดาว ดาวมันมีเพื่อนเล่นครับ เป็นไงครับ อ้วน ขอโชว์สเต็ปหน่อย ยืดเส้นยืดสายหน่อยลูก อ้อฮอ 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 อยากกินมะพร้าวแห้งติเนาะ อยากกินมะพร้าวแห้งติเนาะ เฮ้ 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 ไปซนเล่นหยังจังซั่น เฮ้ย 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 อ่าฮะ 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 อ่ะ โชว์ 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 อ่ะ โชว์ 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 อ่ะ โชว์ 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 จะโชว์แม่แม่ จะโชว์แม่แม่ FC จะโชว์ โชว์ โชว์ อ่ะ จะโชว์ โชว์ โชว์ งอน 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 มีท่างอนอีก อ่ะ โชว์ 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 อ่ะ โชว์ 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 แอวลั่นปัด ลั่นปัด อัดปัด นั่นแอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด โอ้โห ยิ้มหวานเลยลูก มากินกล้วย กินกล้วย เล่นกับพี่หลงเด้อ เล่นกับพี่หลงนี่ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันที่ทำงาน FC หลายๆ ท่านคงจะไปทำงานกันเนาะ เดี๋ยวจะมอบความสุขให้ FC ก่อนไปทำงานครับ อ่ะ เล่นบอลลูก หลงจับกล้องไว้เด้อ หลงจับกล้องไว้ ถ่าย FC ดูเด้อ มาดูพี่หลง <laughs> พี่หลง <laughs> พี่หลง พี่หลงเฝ้าน้องเด้อ จับกล้องไว้พ่อเด้อ เฮ้ย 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 พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวพ่อจะไปทำความสะอาด ออก ออก เสะหลง เช็คดู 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 แตกไหม เนี่ยพี่หลงนะครับ พี่หลงนั่งนอนเฝ้านะครับ พี่หลงนอนเฝ้า <laughs> พี่หลงมาอ่านเม้นต์ให้ดูหน่อยเร็ว อ้วน ไปแกะลมบอกทำไม <laughs> ใช่นึกว่าแต่มะพร้าวเนี่ยไปแกะด้วย ดูดิดู เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้เห็นมะพร้าวมานะครับพ่อดาวเอามานะครับ มาจากอะไรนะมะพร้าวเขามาจาก ไกลมากนะครับมะพร้าว แบบเขา แบบว่าเขาถอดเสื้อโดยตรงเลยนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อโดยตรงเลย เมื่อวานเอามานะเขามาส่งมันคนละอย่างกันนะครับ
มะพร้าวบ้านเมื่อวาน อันนี้มะพร้าวบ้านแพ้ว
มะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ
เมื่อวาน
ของแท้เลยครับของแท้เลย
ไม่เมื่อวานเป็นมะพร้าวบ้านเปลือกมันหนา
เปลือกมันหนานะครับ
อันนี้เป็นมะพร้าวบ้านแพ้วเปลือกมันจะบางมันจะปอกง่าย
รีบปอกเลยพ่อดาวจองให้ดาวจ้าเดี๋ยว ตอนนี้
สายรอเพื่อน
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับพี่ปีใหม่ก็จะมาเล่นด้วยนะครับ
ไม่มาฝึกปอกมะพร้าวเนี่ย
มาฝึกปอกมะพร้าวนะครับพ่อใหญ่พริกด้วย ช่วยๆกัน แต่ตอนนี้ ถ่ายคลิป ดาวเคียงเดือนนะครับช่องดาวเคียงเดือนนะครับยังไม่มีลงเลยก็เลยถ่ายคลิปให้ FC ได้ เห็นนะครับ มอบความสุขให้ FC ก่อน ที่จะไปทำงานนะครับ ใช่ครับเขาว่ามันมาจากบ้านแพ้วโดยตรงเลยนะครับผม แพงด้วย <laughs> โอ้โห เมื่อวานนะมันเปลือกมันหนามากทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห อ้วนขอเล่นก่อนครับมอบความสุขให้แม่ๆก่อนไปทำงานครับ โอ้โห โอ้ขาหลังผมยังเลยเอ้า ไปโยนไปให้ทำไมพี่เดือนน่ะ เอ้าอ้วน ดูอ้วนทำอะไร โอ้อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะครับหนาวมากนะครับ ดูอ้วนทำอะไร เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ้วนทำอะไรเฮ้ย เล่นไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ไม่แตกนะครับดู <laughs> รู้วิธีเล่นนะอ้วนนี้รู้วิธีเล่นนะครับ กรุงเทพ 21 องศาครับ โอ้โห บ้านเราที่สุรินทร์นะครับ หนาวมากนะครับ เริ่มหนาวมาอีกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอ้โห หนูดาวบอกมะพร้าวกองนั้นต้องเป็นของดาวคนเดียว <laughs> FC สั่งจองเยอะเลยครับ อ้วน อ้วน เดี๋ยวรอสายๆแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปลงช่องดาวเคียงเดือนก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะขอเวลาไปทำความสะอาด แล้วก็จะได้มาฝึกปอกมะพร้าวนะครับ ก็ดูเปลือกมันอาจจะบางนะครับ เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ คงจะปอกง่าย เฮ้ย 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 เอา เช็ค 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 เอาเล่นดู เฮ้ย โอ้โห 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 โมงอีก หูโมงอีก มีการโมงอีก เฮ้ มันกลิ้งไม่พุ่นละบัดนี้ เจอเตะ เตะ เตะ โอ้ ทันสดเลยเที่ยวนี้ <laughs> เอ้ย เจ้ย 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 เฮ้ย อะโจ ขาหลัง อะโจ อะโจ โห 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 มีใครทำได้เหมือนอ้วนครับ เมื่อกี้เนี่ย FC เห็นไหมครับ โอ้โห ออกลีลาเตะบอลนะครับ อ้วน ออกกำลังกาย ดู ดู ดูท่า ดูท่า ดู เตะขาหลัง ขาหลังผมยังเร็วนะครับ ดู ดู ดูท่าเล่น <laughs> เอาไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ลูกบอลลูกนี้นะครับ ของคุณกรุณาถาวรนะครับ ท่านส่งมาให้ตั้งนานแล้วครับ ไม่ได้สูบลมให้เล่น กำลังเพิ่งให้เล่นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกรุณาถาวรนะครับ ถ้าท่านได้ชมคลิปนี้นะครับ ไลฟ์สดนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ดู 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 อ้วนทำละ อะเชอ อะเชอ โอ้เยอรมันกำลังเพิ่งตี 1มั้ง พ่อดาวบอกเขาอย่าเอามะพร้าวแก่มาให้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามะพร้าวแก่มาหรือไม่ให้เขย่าดูเสียงมะพร้าวครับผม ไม่เราไม่เคยไงครับผม อันนี้มาโดยตรงเลยครับ ผมไปรู้จักนะครับ คนบ้านแถวๆนี้เขาว่ามันมีคนรับส่งมะพร้าวนะครับ แต่มันอาจจะแพงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอะไรครับว่ามะพร้าวบ้านแพ้วบ้านแพ้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์ลีลาการเล่นหน่อยอ้วนก่อนแม่แม่ FC จะไปทำงานอู้ดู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 โอ้ยเช็คเช็คเช็คเฮ้ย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 คึกโอ้โหโอ้โหอ้วนกกไข่ก่อนเร็ว นอนกกไข่ก่อนเร็ว ก่อนแม่ FC จะไปทำงานเร็วกกไข่ให้แม่ FC ดูก่อนโอ้โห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 โชว์นอนกกไข่เร็ว นอนกกไข่ก่อน เออนอนกกไข่ให้แม่ FC ดูก่อนเร็ว เออเออนอนดีๆเออนอนกกไข่เร็ว เออนอนลง เออเออนอนลง เออนอนลง กกไข่เร็วเออกกไข่เออเออเออกกไข่ได้แล้วอ้วนกกไข่ไว้แล้ว ไม่ได้กกลูกมะพร้าวนะ ใช่ครับ ยินเขาว่าอย่างนั้นแหละครับ ว่ามะพร้าวบ้านแพ้วจะหอมอร่อยค่ะ ใช่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโธ่ไปหาพี่เดือนแล้ว โอ้โหอ้วน เนี่ยผมยังไม่ได้ทำความสะอาดให้พี่เดือนเลยครับนี่เอาอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อดาวขออนุญาตก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อดาวขออนุญาตไปทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวพ่อดาวจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเฮ้ยจะไปเตะพ่อจะไหนเฮ้ยเฮ้ยอะไรหันตูดมาใส่พ่อไอ้นางเฮ้ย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 โจโจโจขาหลังโจโจอ้วนอ้วนคือเตะพ่ออ้วนอ้วนว่าจะปิดคลิปแล้วไปเตะพ่อเสยวะนี่ไหมโธ่เล่นไปเล่นมาจะเตะพ่อเลยนี่โจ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 เจียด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 เอามะพร้าวมาให้คนกินแน่คนอยากกินมะพร้าวคนอยากกินมะพร้าวอ้วนอยากกินมะพร้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจียดเจียดเจียดอ้วนเจียดเจียดไม่ได้กินมะพร้าว โอ้ เจียดแฮง กล้วยเป่าปาก อปลาเอาเก้าปาก แอคชั่น เออ ผมแอ๊บแบ๊วแล้วครับ อ้วนแอ๊บแบ๊วแล้ว เฮ้ย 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 บ่เล่นแบบนั้น เอาเจียด เจียด งอนแล้ว งอนแล้วครับ งอน เฮ้ย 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 อ้วน ใช่ครับ จะได้เรียนรู้ด้วยตนเองด้วยครับ ปอกมะพร้าวด้วยตนเองนะครับ ภูมิปัญญาให้ชาวช้างเขาได้รู้จักวิธีการที่เรารายได้เสริมนะครับ เฮ้ย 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 อ้วน อย่าไปเล่นสู้ เอ้า เดี๋ยวเราพอปฏิบัติความสะอาดแล้ว โอ้ย เอาอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อดาวขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกัน